วันเสาร์นี้นะครับไม่รู้ว่า i n g ยังอยู่อีกหรือเปล่านะฮะเรามาใช้ลูกเต๋าให้หมดก่อนมันจะได้ไม่เสียเปล่าวันนี้พร้อมที่จะมาหรือยังเรารอนายอยู่นะไททานิกตัวแรกของเกมนี้อะละฮะมาแน่นอนครับเมื่อวานได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัวใหญ่ที่มาจากการเปิด ING ด้วยลูกเต๋าอะลักกี้ไดส์เบอร์สองนะครับเป็นการลักกี้ไดส์สองเจ้าฮิวจ์นิวเคลียร์ไวด็อกนะครับซึ่งตอนนี้มีเ <laughs> มื่อวานแสนสามวันนี้แสนแปดทำไมเปิดกันได้เยอะจังเฮ้ อ่าแล้วก็อันนี้คือเปิดมาจากแพ็กเฟเวอร์ที่เหลือคือแพ็กเฟเวอร์หมดเลย6ตัวมีตัวนี้ตัวเดียวที่เป็นตัวใหญ่จากการเปิด ING อ่ะมาวันนี้อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลืมผมว่าจะซื้ออีกนนสักนิดหนึ่งอีกสัก2ชุดละกันกว่าจะรีเซ็ตคืออีกหนึ่งวันนะฮะขอซื้อสัก2ชุดละกันเผื่อจะมีไททานิกมาเราเหลือสองร้อยนะฮะไม่การ์คียไดส์ูกก็เดี๋ยวเปิดเปิดให้หมดเลยวันนี้เปิดไปให้หมดเลยอ่ะฮะ อืฮึอโอ้โหเอกุสิบเอกสิบสองใบก็โอเคอยู่เมื่อกี้มีแต่เอกุสิบอ่ะอ้เอกุสิบเอกุสิบอืมฮึอืมมันไม่มีอะไรเลยอันนี้ใช้ใบยี่สิบห้าอันนี้ใช้ใบยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบห้าโอเคมาสองร้อยไปเลย มันมีไปเร็วกว่านี้ไหมไปเร็วกว่านี้หน่อยมันช้ามากเลยโอ้เมื่อกี้ตัวใหญ่กว่าเด่นด้วยนะเห็นนะำหองเห็นนะเมื่อกี้เจ้านิวเคลียร์เมื่อกี้ก็ตัวใหญ่ครับโคเด้นเหมือนกันมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปอ่าหลักล้านหลักล้านก็เปิดกันได้แสนแปดหมื่นตัวนะฮะโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้หนึ่งในห้าสิบล้านซอสซิรี่โอ้โหตัวแรกโอ้โหยีบสี่ล้านห้าสิบล้านเลยเมื่อกี้ <c oughs> <laughs> <laughs> มาแล้ววันนี้มาแล้ววันนี้มาแน่นอนไททานิกวันนี้ไททานิกมาแน่นอนเจ้าแมวตอบรับแล้วเมื่อกี้ผมมาครับอืฮึแปดล้านแปดล้านเสียอย่างเดียวนี่แหละคือออร่ายังไม่ค่อยสวยนะฮะ สัตว์เลี้ยงโอเคเพซิมยังไงสัตว์เลี้ยงโอเคอยู่แล้วอ n นิเมชันการเปิดโอเคแต่ออลาไม่ค่อยสวยออลาอ๋อห้าอันหกอันเนี่ยมันเป็นอันธรรมดาหมดเลยไม่ได้เป็นผลพวงมาจากเมการกลี่ไดส์แล้วมันเสียเวลามากอ n นิเมชันนานกว่าปกติเหลือร้อยหกสิบหมดไปสี่สิบจะได้สกีตัวรอบนี้ อ่ะสิบแปดล้านไม่เห็นไททานิกเลยนะม,นม,มันมีโผไหมเห็นบ้างไหมมันไปเร็วอะ่ะมันน่าจะอยู่ในนี้ด้วยนะฮะอยู่ในการเปิดด้วยเมกาล็อกดายสตูน่าจะได้ด้วยไททานิกไม่เห็นเลยมันน่าจะตัวใหญ่มากๆมันน่าจะเต็มจอเลยหรือเปล่าเวลามาอ่ะห้าใบอีกแล้วยี่สิบสี่ล้าน คครับ5าใบตัวธรรมดาหมดเลยไม่ต้องมาก็ได้นะเสียเวลามากเฮ้ยเมื่อกี้ทันินิคเมื่อกี้ทา,ทานิาทาทานิคผมเห็นผมเห็นเป็นโกลเด้นด้วยเห็นเลยเมื่อกี้เต็มจอเลยอ่ะโอ้โหโอ,โหโอ้าเกิดได้ทาัทานินิคนะโอ้โหไม่เคยได้ทาัทานินิคกับเกมนี้เลยอ่ะเกมที่เราได้สองตัวเกมนี้ไม่ได้เลยฮะ 110ลูกเต๋าจะครึ่งนึงแล้วฮะได้มาแค่ตัวเดียวแล้วก็เฉียดหน้าเจ้าเททนิคไปตัวหนึ่งโหไม่เห็นแป๊บหนึ่งน <c oughs> ึกว่ามาอีกแล้วไม่ใช่ไม่ต้องมาบ่อยก็ได้ <c oughs> 5้าใบเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยโอ้ <c oughs> oh, ได้หกม้าอันหนึ่ง <c oughs> มาแค่อันเดียวจริง,รงๆฮะเหลือเจ็ดสิบกว่าครับอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่างน้นอยๆสักสองตัวสามตัวสิเออไทาทานิกไหมไทาทานิกไหมโอ้475ล้านชินโนบีวอทไททานิกละ่ะ <laughs> ไทาทานิกละ่ะพูดถึงไทาทานิกไทาทานิกก็ามาสามสิบล้านอยู่เคลียร์โอเคโอเคโอเค กำลังมากำลังมากำลังมา,มาเครื่องกำลังติดเครื่องกำลังติดครับมาแน่นอนอย่างนี้มาแน่นอน,ทนเททานิกมาแน่นอนอีหกสิบกว่าทเททานิกอืมสี่ร้อยห้าสิบล้านาเดี๋ยวค่อยไปดูว่ามีกี่ตัวถึงหมื่นไหมอาจจะถึงนะสามตัวก็พอใจแล้วแต่ถ้าได้มากกว่านี้ก็จะดีหรือทเททานิกมาเลยก็ได้ ไทเทนิกมาเลยก็ได้นะเหลือ50กว่าอันไทเทนิกมาคือจบเลยคือเราเคลียร์อีเวนต์นี้ถือว่าชนะมีหิบสมบัติสปอนนะฮะไม่ต้องไปพังเสียเวลาเลยเพิ่มน้อยมากเพิ่มนิดนึงอืมชินบิเมื่อกี้เกือบจอดอีกรอบนึงเออที่ได้ไปเมื่อกี้โกลเด้นไหมหรือว่าตัวธรรมดา400กว่าล้านจาไม่ได้ฮะ อีกสักตัวหนึ่งหน้าสามสิบกว่าอันโเด้นเมื่อกี้อืมโคเด้นอีกแล้วนิวเคลียร์โกเด้นแต่ราคามันก็ไม่สูงนะเอาไปขายที่ตลาดก็ไม่น่าจะเวิร์กนะครับเก็บไปใช้เองดีกว่าเพราะว่าราคามันมันน้อยมากคนเปิดกันได้เยอะอ้าวมาอีกตัวฮะมาอีกตัวครับผม <laughs> ชิโนโบีอ๋อแสดงว่าเมื่อกี้คือโคเด้นหรือเปล่า40ล้านเมื่อกี้400กว่าล้านโอ้โห4ตัว200เมกาลักกี้ไดส์ทูได้มา4ตัวฮะโชคดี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 อีกสักตัวหนึ่งไหมั5้5ใบ5สุดท้าย5สุดท้ายอีกสักตัวหนึ่งโอ้อยากได้ไททานิกยังเลย ไททนิกจะมาไหมเททนิกจะมาไหมนะเททนิกจะมาไหมนะสุดท้ายสุดท้ายอมไม่แถมไม่แถมตัวนี้เป็นเรนโบมีหมื่นหนึ่งพันตัวครับฮิวชูริเคนคอกกี้อืม้มเนี่ยออร่ามันดูไม่ค่อยไม่ค่อยสมูทมันดูแข็งแขงอะ่ะน้องหมาคอกกี้เป็นนินจา ออล่าแบบแสบตามาก475ล้านนะครับอ่ะตัวต่อไปคือเจ้าตัวนี้น้องมีจอมเวทนี่อ๋ออันนี้ก็สวยนะสัตว์เลี้ยงสวยอันนี้ออล่าผล่มาที่ตัวนะฮะหนึ่งนหสิบล้านสเซอรี่นะครับมีเหมือนเป็นลูกบอลลูกบอลพลังท่าต่างๆอยู่รอบตัวตัวนี้ชินอ o บิปกติเจ้าคอกี้สี่สิบล้านสีแดงแล้วก็นิวเคลียร์เหมือนเดิมอืม นิวเคลียร์ถือว่าโอเคนะถือว่าโชคดี <laughs> จะเอาเหรียญมาอัปเกรดอันนี้ก็ได้หรือว่าเราจะใช้เหรียญมาเพื่อคราฟคราฟลูกเตา๋าโอเคเรียบร้อยแล้วก็คราฟเป็นลัคกี้ไดส์ทรีได้อีก200กว่าอันอืแล้วก็คราฟเป็นเมกาลัคกี้ไดส์วันอีก700กว่าอันแล้วก็คราฟเป็นเมก้าลัคกี้ไดส์ูอีก6 6 9อันครับว a ด แล้วเหรียญพอไหมเนี่ยหกร้อสิบเก้าอันโอ้ oh, เหรียญพอด้วยโอ้โหหกร้อยกว่าอันเราจะได้ตัวใหญ่กี่ตัวเปิดสักี่สิบห้าก่อนอื uh huh. อาจจะได้อีกสักตัวหนึ่งเป็นห้าตัวไม่เน้นเอาไว้ขายนะครับใน้่้ใช้งานได้อันนี้ไปอยู่ข้างนอกแล้วปกติไม่มีออร่านะครับออร่ามีเฉพาะในโซนนี้ เอออาจจะเป็นเพราะอย่างงี้มั้งเขาก็เลยไม่ทำอาอลาให้มันแบบละเอียดอะไรเยอะเพราะว่าเดี๋ยวอีเวต์ไปปุ๊บมันก็ไม่ได้ใช้แล้วไงแต่อยู่ต่อก็ดีนะอีเวนตนนี้มันเล่นง่ายดีไม่ต้องเครียดเฮ้ยสุดท้ายตัวใหญ่โอ้โหไม่ยอมครับขออีสักอันหนึ่งตัวใหญ่ขออีสักอันหนึ่งอีกยี่สิบห้าโอ้โหมาแล้วครับไททานิกมาแล้วครับ อ้โสามสิบล้านห้าตัวตัวใหญ่ห้าตัวมารัวๆเลยมากันรัวๆเลยตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวคุณเพสตันไปเปิดเกม ING ใหม่กเกมหนึ่งนะฮะแล้วเขาก็จะทิ้งเกมนี้ตัวใหญ่ที่ได้มาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ uh huh. อัปเดตหน้าน่าจะเป็นส่วนปกติแล้วล่ะ ไอเอ็นจีเป็นแค่อีเวนต์แล้วก็รอไปทําเกมใหม่น่าจะชัวร์มากๆแล้วว่าเขาจะเปิดเกมใหม่เป็นไอเอ็นจีดูจากฟีดแบ็กสุดท้ายไทยธนิคหมดแล้วโอเคอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ